มันมีความน่ารักกรุบกริบมากเลยอ่ะ
Yes!
เฮ้ย โอ้พี่ ฮังเลสามชั้น
โอ้ยน้ำจิ้มสองอย่างนี้มันเด็ด
คลึกครื้นมากเลยนะแม่กำปองปี 2024 นี้นั้นดูอุ้ยเลิศมาก อู้ เป็นเนื้อแบบยั่วๆในราคาแค่248เท่านั้นงงไหม สวัสดียามเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งตอนนี้เรามาเริ่มกินข้าวกันเบาๆโดยการซื้อของตลาดแม่เหียะมานั่งชิมคาเฟ่กับร้านบูคาเฟ่ที่เรามาเมื่อวานแล้วก็มาซ้ำอีกตอนเช้าก็มีเป็นนี่ลาเต้นูเทลล่าอันนี้กาแฟส้มเหรอ
ลาเต้ส้ม
นี่ลาเต้ส้มเก๋ๆกับอะไรนี่ ปลานิลไร้ก้าง50 บาท แอปกุ้งฝอย20ข้าวเหนียว10ไส้อั่ว1ขีด45 บาทร้านเดิมแซ่บมากแคบหมู40 บาทแบบมีมันเท่านั้นกล้วยทอดมันทอด20 บาทจ้าในเช้าวันนี้ สวัสดีครับหลังจากที่เรากินข้าวกันที่คาเฟ่เมื่อสักครู่เรามากันที่คาเฟ่ number 39เข้ามาแล้วจ้านี่เข้ามาจะเจอที่สั่งก่อนเลย โอ้มีอันนี้เป็นโซนภายในนะ ตรงกลางนั้นเป็นน้ำสีฟ้าอองตอง โอ้ยสวยมาก ตอนนี้เราได้ที่นั่งแล้วจ้าเราต้องตามหาเองนะจ๊ะเราก็จะมาเอาพ็อปของเขาจ้ะ เอาพ็อปของเขาเป็นพ็อปของเราแบบนี้จ้ะ นี่เก๋ๆ มีความบ้านสองชั้นสไลเดอร์จ้านี่มีซันตาคลอสละหนึ่งเนี่ย ไหนดูซิฉันเข้ามาข้างในก็คือรกร้างสักหน่อยแต่ทะลุอีกด้านเป็นฮัลโหลวิว นี่จ้าโอ้มันสวยเกินไป แกดูดีมาก ช็อกโกแลตเข้มข้นอยู่ ให้ได้อยู่ให้เยอะด้วย
Yes!
แกมันมีฝูงไก่เข้ามาใกล้ฉันทำอย่างไรอย่ามาติดฉันนะ ฉันเพิ่งเห็นว่าที่นี่เขามีดีเจด้วยจ้ายามเย็นว้ายโยโยไปไป กระเด้งกระเด้งโยกย้ายใส่สะโพกเด้งดาวโดดน้ำตูม สวัสดีจ้า สวัสดีอีกแล้ว สวัสดีวันละ85ล้านครั้งนะจ๊ะ เมื่อกี้ออกจากคาเฟ่ถอยกลับมาได้ไม่นานไม่นานนม เราก็มากันที่บ้านข้างวัดจ้ะ อ้าวทางไหนอ่ะ อ้าว <laughs> ไปผิดทางจ้ะ จ้า เดี๋ยวเราจะไปบ้านข้างวัดนะจ๊ะ มีอะไรยังไงโยโวโว มาถึงแล้วจ้า ทางเข้าคิวๆ เข้ามาก็เจอความคิ้วเลย โอ้ยของน่ารักเต็มไปหมด มันเป็นศิลปะ ศิลปิน ดูงานต่างๆ ทำดีเวอร์อะ โอ้ my god และฉันก็เจอแมวจนได้ สวัสดีจ้า ทำไมน่ารักจังเลย เหมือนเขาทำเองเลยเด้อ ดู ความดูดิ เป็นเหมือนปูนปลาสเตอร์ที่เป็นแบบเหมือนตุ๊กตาที่เราซื้อน่ารักมาก มาในหมวดของเสื้อผ้าจ้า นี่จ้า ผ้าแพรเชียงใหม่เชียงใจ นี่จ้าว้ายแกที่นี่มีความน่ารักมาก ส่วนใหญ่เป็นงานเหมือนแบบเป็นงานทำมืองานศิลปะ ให้คนมาแบบขายของกัน ดูสิเสื้อผ้าก็จะแบบว่าเก๋ๆสีน่ารักน่ารัก ออกเป็น earth tone น่ารักกรุบกริบดูสิ โอ้ยนี่หมวกกระเป๋าเนี่ยทำมือเลยทั้งนั้นเลยเนี่ย เป็นงานแบบ งานอาร์ตอะ แก้วน่ารักเวอร์ดูสิ โอ้ยเป็นเซรามิกเหรอ เป็นเซรามิกทั้งนั้นเลยเนี่ย cute สุด ซอกซอยของที่เนี่ยคือมีความน่ารักหมดเลย มันเป็นแบบเหมือนบ้านโบราณ เป็นของแบบจุ๊บจิ๊บจุ๋มจิ๋มน่ารักไปหมดเลย มีของกินของดื่มมีร้านอาหาร ครบเลยอ่ะ ดูสิ แต่งคิ้วไปหมด มันแบบ น่ามาเดินนะ ดูสิ มีน้ำผลไม้ โอ้ยดูมีจุดคาเฟ่ มีที่ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย มันโบราณอ่ะเนาะ มันดี มันโบราณอ่ะ มันบอกออกจะโบราณ มันไม่เป็นรุ่นใหม่อ่ะ คือมันน่ารักทั้งหมดเลยนะดูสิ ของกระจุ๋มกระจิ๋ม ซอกกระจุยกระจาย แกฉันเจอไก่กระตากกระตาก ตวมตวมเตี้ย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 มตวมตวมโอ้ไปแล้วโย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  มีลานตรงกลางนะเอาไว้แบบว่าเหมือนซื้อของแล้วก็ไปนั่งกินมีโต๊ะนี่มีโต๊ะนั่งกินได้อย่างนี้กรุบกรุบ อ้าวเราเจอไอศครีม ในเมื่อเราเจอไอศครีมเราจะหยุดหรืออย่างไร ต้องเข้าไปกอบโกย คุกกี้อร่อยอ่ะ คุกกี้อร่อย
โชว์ไอติม
โอ้นี่มีบูธเกมด้วยเป็นการสอยดาวเข้าไปข้างใน นี้ในมาตุ้มมาโตมสีชมพูก็จะมีของรางวัลต่างๆแล้วก็มาแลกตรงนี้เลยนี่จ้ะ เราจะพลาดได้อย่างไรมาร้านเครื่องดื่มเราก็ต้องสั่งอาหารสิ Yes! เรามันสายนี้อ่ะ มาแล้วจ้าเป็นมาม่าผัดหอยลาย มันคือหอยลายกระป๋องปะ
เหมือนทำเอง
รสชาติเข้มข้นอ่ะก็หอยลายกระป๋องอ่ะไม่ใช่หอยลายแบบที่คิดอ่ะ มีความแบบทำเองอยู่บ้านจริงๆแหละมาอีกหนึ่งแล้วเป็นหมูสามชั้นทอดจ้ะ น้ำจิ้มแจ่วยั่วๆ กรอบ หวานเปรี้ยวอร่อย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 15แล้วคุณน้องเขาพาเรามากินของดีในตลาดแถวๆช้างเผือกก็คือหมี่กระดาษอ๋อเที่ยงแล้วก็ยังอยากกินอยากชิมมันโด่งดังเบอร์ไหน อ๋อมีกระดาษหมายถึงใส่กระดาษ
คือห่อกระดาษ
เราก็มโนไปว่ามันมีส่วนผสมของกระดาษ
อันนี้ก็คือใส่ อันนี้ก็คือ
ก็ตกใจ
อ๋อ
อ๋อหมี่กะเพราหมี่กระดาษ
อะไร
นี่คือเมนูจ้ะ
อ๋อดีจัง
โอ้ไข่ดาวจุกๆทุกอย่างจุกๆไปหมด คุณแม่ขายดีไหมครับ
พอขายได้จ้ะลูก
อ๋อ เปิดร้านตอน 4 ทุ่มครึ่ง
ขายขายถึงกี่โมงครับ
ถึงตี 4 ตี 5ก็คือขายหมดก็คือกลับแหละ
จ้า
คุณแม่ก็คือ ขายสู้ตายมากในเวลากลางคืน ว้าว57 บาทเท่านั้นเอง
เรียบร้อยครับ
ถูกมาก Morning ในตอนเช้าจ้าของวันกลับเรากลับแล้วเรากลับจริงๆจ้าเรากลับบ๊ายบายจ้าเราเช้ามาตื่นมาพร้อมกับอะไร หมี่กระดาษที่เราซื้อเมื่อคืนนี้กินไม่ไหวแล้วจะนอนเด้อ นี่มากับหมี่กระดาษของคุณป้าที่อยู่ตลาดช้างเผือกจ้า นี่เลยนี่เป็นหมี่กระดาษ บะหมี่รวม จ้ะมีหมูแดงมีลูกชิ้นนี่และนี่เป็นบะหมี่ไข่ดาวจ้าอุ๊ย
ใช่
อ๋อกะเพราบะหมี่กะเพราไก่ไข่ดาว ชิมหมี่กระดาษคุณป้าท่านหนึ่งที่เขาต่อคิวต่อใจกันซื้อ อ๋อ บะหมี่มันหวาน คนเที่ยวกลางคืนคนอะไรไม่ชอบไง มันหวานแป้งมันนัว ในส่วนของกะเพรา มันคือกะเพราอ่ะเป็นกะเพราที่แซ่บแหละ ฮัลโหลแก ก่อนกลับอ่ะเราก็เลยคือแบบว่าอยากล้างปากกันด้วยข้าวซอยเชียงใหม่เพราะว่า เดี๋ยวจะไปแล้วเราจะคิดถึงเชียงใหม่เชียงใจใช่ไหมเมื่อเรามาอยู่เหมือนเราเป็นบ้านของเราแล้วเราก็เลยกลับมาที่เดิม ที่เดิมคืออร่อยชัวร์ก็คือเฮือนเพ็ญ อร่อยชัวร์ ไป สักหน่อยก่อนกลับ สักซุด มาละจ้าขนมจีนน้ำเงี้ยวจ้า และเป็นข้าวซอยเนื้อกับอะไร น้ำพริกหนุ่มจ้ะ กับแคบหมูยั่วๆว้าว น้ำเงี้ยวบ้างสิ น้ำเงี้ยวเป็นอันนี้ด้วยอ่ะเป็นหมูตุ๋นน่ะ
หมู สามชั้น
เป็นหมูตุ๋นมีเอ็นด้วยอ่ะน้ำเงี้ยวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะก่อนกลับอีกเช่นเคย ก็ต้องเป็นของฝาก เราก็มาที่ตลาดแม่เหียเหมือนเดิม ฉันจะมาซื้อแคบหมู น้ำพริกหนุ่ม ไปฝากเพื่อนฝูงที่เขาอยากกิน แคบหมูขายยังไงครับ
นี่ขีดหนึ่งนี่
อ๋อ ขีดละ40 บาท นี่1 ขีด2 ขีด กระจก อันนี้เป็นกระจก50 บาท น้ำพริกหนุ่มเหรอครับ น้ำพริกหนุ่ม40อ๋อแล้วตัวนี้คือยังไงขายยังไงครับ
อันนี้ไร้มัน100นี่50
ไลมัน100 50มันเก็บได้กี่วันไหมครับ ครับ ต้องรัดปากถุง เอาแบบมีมัน1 ถุง เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้2 กระปุกนะจ๊ะ ตัวนี้ไป1ตัวนี้ไปอีก1เอามันให้ครบทุกรูปแบบไป เอา50ก็ได้ครับ เดี๋ยวไปชิมค่ะนี่จ้า350 บาท จุกๆเลย นี่ ร้านของฝากจากเมืองเหนือบ้านแคบหมูน้อยหนองบีนะจ๊ะ เรามากินประมาณ2 รอบแล้ว ตลาดแม่เหี่ยเด้อ ไปจ้า ไปจ้า ไปไหนจ๊ะ ไปกินกาแฟจ้า ไปกินกาแฟต่อ เฮ้ย เราได้ทำการเดินทางกลับเรียบร้อยแล้วนะครับ การมาเชียงใหม่ของเราสนุกสนานมาก และเราคิดว่าเราจะกลับมาอีกได้ใหม่เลย อยากให้ทุกคนติดตามด้วยเด้อ แต่ขากลับนี้เราจะทำการวางแผนอย่างดีในการชาร์จรถ ตอนนี้เรามาถึงจุดแรกแล้วที่ลำปางนะครับ ปลอดภัยดีแล้วเราก็จะปลอดภัยต่อไป จะไม่ใช่รถยกมันขามาแล้วนะครับ บ๊ายบายนะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะ ไปหาเลาะของเราว่ามันจะสนุกแค่ไหน นี่คือเชียงใหม่ 2024